สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ฝนก็อยากจะเอาต้นลีลาวดีนะคะ มาอวดเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าต้นนี้เกิดจากการปักชำนะคะ ชำด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ ไปได้กิ่งพันธุ์มาจากข้างทางนะคะ ขับรถผ่านไปข้างทางแล้วตรงนั้นเป็นป่า เห็นมีต้นลีลาวดีนะคะ ต้นเล็กๆ เขาโดนหุ้มไปด้วยหญ้าค่ะ แล้วก็ มียอดโผล่มานิดเดียวค่ะ แล้วก็มีดอกสีชมพูสวย ฝนก็เลย เด็ดมากิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาชำไว้ค่ะ ชำไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ อายุครบหนึ่งปีค่ะเพื่อนๆก็ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นตอนที่ดอกเขาบานด้วยค่ะ วิธีการชำก็ ไม่ยากเลยค่ะ ฝนได้กิ่งมาฝนก็เด็ดใบออกให้หมดเลยนะคะ เด็ดใบออกให้หมดเพื่อไม่ให้เขาคายน้ำค่ะ แล้วก็ เอากิ่งที่ได้มานะคะ วางไว้ในที่ร่ม เพื่อให้แผลของ ต้นลีลาวดีนะคะ สมาน สมานให้แห้งให้แผลแห้งก่อนค่ะ สามารถเอาวางไว้ได้ สองสาม วันหรือหนึ่งวันแล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่ฝนเอาวางลืมเลยค่ะ วางไว้สามวันเลยค่ะ แล้วก็นำมาปัก ปักลงดินง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มีข้อแม้ว่าดินจะต้องแน่นนะคะ อย่าให้เขาโยกเยกไปมาได้ หลังจากชำแล้ว ไม่ควรให้น้ำนะคะ งดให้น้ำเป็นเวลาสองอาทิตย์ค่ะ ให้เขาแห้งให้สนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยให้น้ำเพียงนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ไม่ให้เยอะค่ะ นี่ก็ พอออกดอกแล้วก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มแตกกิ่งใหม่มาด้วยค่ะ แตกกิ่งใหม่มาสามกิ่งเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีดอกชุดต่อไปนะคะ น่าจะมีถึงสาม ช่อดอกเลยค่ะ ตามยอดของกิ่งนะคะ ถ้ามียอดกี่ยอดก็จะมีช่อดอกตามจำนวนของยอดเลยค่ะ ตอนแรกฝนมีอยู่แค่ยอดเดียว ก็เลยมีแค่ช่อเดียว นี่ขนาดแค่ช่อเดียวเพื่อนๆลองดูสิคะ ยังช่อใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้าอีกสาม สามกิ่งที่แตกมา มีดอกเมื่อไรพร้อมกันนี่ คงจะสวยน่าดูเลยค่ะ ส่วน กิ่งลีลาวดีถ้าเพื่อนๆ ได้กิ่งมาแล้วยังไม่มีเวลาชำนะคะ ก็ สามารถอยู่ได้ นานเลยค่ะ เป็นอาทิตย์เลยค่ะ โดยที่ไม่เหี่ยวตายนะคะ ก็ เขา อยู่ได้นานนะคะ กิ่งลีลาวดี หลังจากที่ฝนชำกิ่งลีลาวดี ลงในกระถางแล้วนะคะ ฝนก็จะ เอากระถางเนี่ยนะคะ ไปตั้งไว้ในที่ร่มค่ะ เพื่อไม่ให้ฝนตกใส่ นะคะ แล้วก็ไม่ให้ถูกแดดเผาด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด็ดใบออกให้หมดนะคะ แล้ว พอเขาแห้งมากๆ ดินแห้งมากๆแล้วก็ถึงจะรดน้ำ แล้วพอ เริ่มเริ่มเห็น กิ่งลีลาวดีแตกใบอ่อนนะคะ ก็ ถึงจะค่อยๆ เอามาตั้งกลางแจ้งนะคะ ตอนนี้ก็ ถ้าฝนตกใส่ก็ไม่เป็นไม่เป็นไรแล้วค่ะ เขามีรากแล้ว แผลเขาก็ แผลเขาก็สมานดีแล้วนะคะ ก็ พอเขา แตกใบสักสี่ห้าใบก็ เริ่มให้ปุ๋ยเขาได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่รู้ว่าจะให้ปุ๋ยอะไรก็ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ง่ายๆค่ะ สำหรับพืชทุกชนิดนะคะ ถ้าเราไม่รู้จะให้ปุ๋ยอะไรก็ ก็ใส่สูตรเสมอค่ะ แต่ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วก็คอยสังเกตอาการนะคะ ถ้าใบเหลืองก็แปลว่า ได้ได้รับปุ๋ยเยอะเกินไปค่ะ ก็ให้หยุดนะคะ แล้วก็ รดน้ำเยอะๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ที่ฝนได้เอาต้นลีลาวดีที่ ฝนชำเองค่ะนำมาอวดเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งปันวิธีการชำนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ต้อง ทิ้งไว้ให้แผลเขาสมาน ก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปชำค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีปูนแดงก็ นำปูนแดงนะคะ มาทาที่แผลค่ะ แล้วก็วางไว้ให้แห้งค่ะ ช่วยกันเชื้อรานะคะ ช่วยปิดแผลด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ กด Subscribe เลยค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย